เบิ่งดูค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ข่อยล้างรถซะ จนว่าใหม่เอี่ยมอ่อง เมื่อคืนนี้ฝนตกห่ำเลยค่ะ <laughs> แต่ก็ดีนะคะ เพราะว่า อ่า ผักข่อยก็จะได้สดชื่น มื้อเช้านี้พ่อใหญ่ก็ไป อ่า ตรวจเลือดอีกนะคะ มื้อนี้วันที่สิบหก อ่า พ่อใหญ่มีนัดกับหมอนะคะ ไปทำงานกันค่ะทุกคน ถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคน อากาศแจ่มใสมากค่ะหลังฝนตก ก่อนอื่นต้องทิ้งขยะก่อน เอาขยะมาจากบ้านค่ะ กลับบ้านกันค่ะ Hej då hej då เพื่อนร้านอ่าพิซซ่า ให้ให้มาสั่น แดดร้อนคือเก่าค่ะทุกคน โอ้ย
จั่งใดมาขี่เร็วแท้ รถทางเลี้ยวทางโค้งบักคักล่ะ โอ้ย ร้อนตับแตก
พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วตากแดด แดดคักแดดแน่ โอ้ย ดอกไม้คืองามแท้
Yeah.
แนวหุ่มมา What the doctor say honey?
Uh, it's down in one now.
Oh, jättebra.
Yeah, but you're gonna have from two till five. So maybe too low. Nah. I have two hundred when I come to six.
Yes, but now uh
Now it's good. This is very good.
okay, jättebra.
So now we only we, we the back, but back I can handle now. It's um, it's okay.
Mm. Okay.
I have cut, I cut wood now, but it's very hot.
Yes. Mm, take it easy. Don't make so much work.
And it's so- soon September.
Yes, I know.
Yeah, I must move this from there to there
Mm.
and in.
Mm.
Who gonna help me? I love you, but you not say it's you not love me.
โอ้ย
You love YouTube, I think. Mm.
<laughs>
I'm very sweat.
Yeah, very sweet.
<laughs> Sweating. Yeah, you too now.
<laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่ ว่า
You get the kaka from uh, from Janne.
ขอกะ
Cake. Yeah,
อ๋อโอเค
you get a cake.
Tack så mycket.
Very good.
<laughs> พ่อใหญ่ว่าเธอไปรักฉันดอกเธอรัก
Mm.
YouTube พะนะ
Yeah, from neighbor.
<laughs> YouTube uh, we make money from YouTube and then you have money for
Mm. Mm. Then we can buy cake.
buy ticket to Thailand.
Yes.
You cannot say
No, I can.
like this.
It's very good. So,
<laughs>
so I hope many people come looking now. <laughs> Okay, what you wanna have?
พ่อใหญ่แล้วว่าฉันหวังว่าหลายๆคนน่ะคงสิมา เบิ่ง อ่ะ YouTube ตอนนี้
What you gonna have now?
โอเค we have coffee โอเค
Mm.
อืมค่ะทุกคนไปกินกาแฟฮ้อนคักฮ้อนแน่กินกาแฟจั่งสิฮ้อนตื่ม
Okay.
I take banana, maybe we can uh, give Janne a little. เบิ่งแขนพ่อใหญ่มือล้มเด้อค่ะทุกคน
<laughs>
แต่ว่า
Yeah, we have beer in Gullabo.
เขาเก็บเบิดแล้ว <laughs> แล้วก็นี่ฮอยที่เราไปตรวจเลือดนะคะ
This this is a very good test. Okay.
หมอบอกว่าเหลืออีกแค่หนึ่ง เอ็ม จี ว่าซั่นค่ะทุกคน ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าหมอบอกว่าอาจจะ อ่า
So maybe I can go to Thailand.
อาจจะขึ้นมาอีกสองถึงห้า เอ็ม จี ว่าซั่นคันเราน่ะบ่ดูแลตัวเองนะคะ แต่ว่าเหลือหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าอันนอนอเราอันตีอยู่ข้างนั้น Your twin.
It's my twin.
<laughs>
Maybe they take it. I don't know.
เอ้ยอืม
I don't talk with doctor. I only looking in the paper.
อื ม โอเคอืม มื้อนี้อ่าเพื่อนบ้านเพิ่นเฮ็ดอ่าเค้กมาให้นะคะทุกคน อ่าพ่อใหญ่กันแล้วก็กินแล้วล่ะค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งแต่ว่าแล้วเพิ่นจงไว้ให้ข้อยอันหนึ่ง
What?
ตอนนี้ก็ก็จะ กินกาแฟ
What's this? Ah.
แอปเปิลซีนนาย Clementine.
Clementine.
Clementine จ้ะ but it's very dry, we can make it in juice.
Oh, see, South Africa, how can I take it all here? We are here. Okay, so now we have coffee.
โอเค
Okay.
มาค่ะทุกคนมากินกาแฟ ไปนั่ง
Klappa, trappa.
นั่งข้างนอกค่ะทุกคน ลมพัดมาแล้วเย็นดีดีเบิ่งดูค่ะทุกคนไก่เข้าไปอันเฮ็ดแต่ต้นอันนี้หากโอ้ยพ่อใหญ่รถศูนย์ให้ไก่
Typ.
โอ้ย นี่ล่ะ
Nu får ni inte gå ut.
แล้วว่าบัดนี้บ่ <laughs> บ่ปล่อยออกมาข้างนอกอีกดอกพะนะ อ้า
Maybe it's too much, I don't know.
ย อันนี้ what we gonna do with this?
What she's speaking?
Maybe I can eat. <laughs>
Yeah, you can, uh, we do before we uh, cook and uh, we make sylt. Uh,
อืมเสียดายแท้ทุก คน
if you put in the sun, maybe.
บอกว่าอย่าเฮ็ดงานหนัก งานหนัก <laughs> บอกก็บ่ฟัง แล้วว่าคันฉันบ่เฮ็ดน่ะผู้ใดสิมาเฮ็ดให้เธอให้เฮาอยู่นี่ว่าซั่นค่ะทุกคน โอ้ Jätteduktig.
Va?
Jätteduktig.
Och de är svåra, de särskilda.
Ja, jättestora.
Vi måste såga dem.
เออรู้ค่ะทุกคน พ่อใหญ่ว่ามันบ่แม่นงานหนักดอกงานส่ำนี้ว่าซั่นค่ะทุกคนคันเลาเฮ็ดแบบนี้เลาก็สิได้มีกล้ามเนื้อแขนว่าซั่นค่ะ ถ้าเลาน่ะบ่เฮ็ดอยู่ซื่อซื่ออ่าเลาก็สิแฮ่งสิเหี่ยวบ่มีกล้ามเนื้อว่าซั่นค่ะทุกคนก็แล้วแต่เลาล่ะค่ะ แต่ว่าข้อยก็บอกเลาอยู่ว่าคันเมื่อยอิหยังก็เซานะคะก็สิพาทุกคนมาเบิ่งดอกไม้ที่ข้อยหว่านไว้ ตอนนี้น่ะมันเหี่ยวแห้งเบิดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอ่ามันแดด มีฮอดต้นหงอนไก่นั่นล่ะค่ะข้อยก็สิเอาอ่าที่มันแห้งๆนี่ล่ะค่ะไปนำนี่สิมาตัดเอานะคะสวยบ่คะ ลมเย็นช่วยๆมาแล้วค่ะทุกคน อยู่เมืองนอกแต่ว่าอยู่นอกเมืองนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนชีวิตบ้านป่าขาดอนนะคะ ถึงแม้ว่าข่อยจะได้มาอยู่เมืองนอกในทวีปยุโรป แต่ว่าข่อยก็ได้มาอยู่บ้านนอกบ้านนอกนะคะ <laughs> ต้องผ่าฟืนเอง เอาฟืนน่ะมาทำความอุ่นในบ้านนะคะ เพราะว่าจะได้ประหยัดไฟฟ้านะคะทุกคน มีหลายคอมเมนต์นะคะที่อ่าเขียนบอกว่าอ่าผู้หญิงไทยที่มาได้ผัวฝรั่งอยู่เมืองนอก เวลากลับเมืองไทยน่ะ ก็จะอ่าแต่งตัวอวดหรูมีกระเป๋าแบรนด์นอกแบรนด์เนมอิหยังซี้น่ะ แต่ชีวิตจริงมาอยู่เมืองนอกน่ะต้องลำบากลำบนอ่ามาเป็นทาสรับใช้ผัวจั่งซี้ก็ว่านะคะทุกคน แต่ว่าข้อยก็บ่ได้เครียดดอกค่ะ ก็แล้วแต่ความคิดไผความคิดมันนะคะอ่าข้อยถือว่าการที่ข้อยอ่ามาอยู่เมืองนอกมาอยู่บ้านนอกแบบนี้น่ะอ่าข้อยมักนะคะทุกคน เพราะว่ามันอยู่กับธรรมชาตินะคะอ่าถ้าอยู่ในเมืองน่ะอยู่คันบ่มีบ้านอยู่ไปอยู่อพาร์ตเมนต์มันก็บ่เป็นส่วนตัวนะคะทุกคน อยู่แบบนี้น่ะถึงเงียบสงบดีแล้วก็ความปลอดภัยสูงกว่าพร้อมนะคะ แล้วเรื่องอ่าการทำตัวหรูหราจั่งซั้นข้อยก็บ่อ่าใฝ่ฝันแบบนั้นดอกค่ะ ข้อยเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีน่ะค่ะ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปอยากได้หยังข้อยก็ซื้อน่ะค่ะอ่าแต่ว่าการซื้อของข้อยน่ะก็สิมองว่ามีประโยชน์มากน้อยส่ำใดถึงซื้อน่ะค่ะทุกคน นั่นล่ะค่ะ เพราะว่าข้อยน่ะเคยอ่ามีชีวิตติดลบบ่มีเงินแม้แต่บาทเดียวก็มีนะคะทุกคนอ่าก็เลยเฮ็ดให้ข้อยน่ะต้องมาวางแผนชีวิตใหม่โดยการอ่าคิดแล้วคิดอีกน่ะค่ะที่จะต้องซื้อสิ่งของอ่าที่จำเป็นน่ะค่ะ สิ่งที่บ่จำเป็นน่ะข้อยก็จะบ่ซื้อเลยน่ะค่ะทุกคน ข้อยมาอยู่ประเทศสวีเดนปีนี้ก็อาจจะเข้าปีที่เจ็ดนะคะทุกคน ข้อยเพิ่งจะซื้อเสื้อใหม่นะปีที่แล้วนี่แหละค่ะ <laughs> นอกนั้นแต่ก่อนนะก็จะไปซื้อเสื้อผ้ามือสองนะคะอ่าแต่ว่าเสื้อผ้ามือสองอยู่ประเทศสวีเดนนี่ก็จะเป็นเสื้อผ้ามียี่ห้อแล้วก็ผ้าดีนะคะบ่แม่นเก่าจนว่าอ่าน่าเกลียดเด้อค่ะ ก็จะเป็นอ่าอ่าดูดีมากเลยล่ะค่ะอ่าผ้าก็ผ้าดีนะคะทุกคน เพียงแต่ว่ามันเป็นมือสองซื่อๆอ่ามาปีนี้อ่าที่ข้อยไปอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะค่ะข้อยก็ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ใส่บ้างนะคะ แล้วก็อ่ามาอยู่นี่ก็ได้ซื้อบ้างนะคะ ซื้อกางเกงยีนส์สองสามตัวนะคะบ่แม่นสามตัวซื้อสองตัวนะคะอ่าเพิ่งจะใส่ไปตัวเดียวตัวที่สองน่ะยังบ่ใส่ว่าจะเอาไปใส่เมืองไทยนะคะทุกคน แต่ว่าเมืองไทยน่ะร้อนคงจะบ่มีโอกาสใส่กางเกงยีน <laughs> แต่ก็สิใส่ตอนเดินทางนะคะ ในความคิดของข้อยนะข้อยคิดว่าถ้าเราพอใจในสิ่งที่เจ้าของมีเราก็บ่ได้อ่ามีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องอ่าวัตถุนะคะอ่าทุกคนน่ะอ่าหลายๆคนบ่แม่นทุกคนนะคะหลายๆคนน่ะก็มองว่าถ้าได้ผัวฝรั่งแล้วน่ะจะต้องมีกระเป๋าหลุยส์จะต้องมีกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อดังๆอ่าราคาแพงๆเพื่อที่จะเอามาโชว์มาอวดว่าเจ้าของอ่าอ่าได้ผัวฝรั่งแล้วก็มีความอ่ามีกำลังซื้อนะคะ แต่นั่นน่ะมันบ่แม่นตัวตนของข้อยค่ะทุกคน ตัวตนของข้อยน่ะก็คืออ่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีข้อยก็ใส่อ่าใช้กับผ้ากระเป๋าผ้าน่ะค่ะบ่ว่าจะไปทำงานหรือจะไปในเมืองข้อยก็จะถือกระเป๋าผ้าน่ะค่ะ แล้วข้อยก็เห็นคนฐานะดีๆฐานะรวย เขาก็ใช้กระเป๋าผ้าน่ะค่ะส่วนมากเขาบ่ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมเลยน่ะค่ะแล้วเราน่ะฐานะอ่าส่ำนี้เราสิไปใช้กระเป๋าแบรนด์เนมเฮ็ดหยังแม่นบ่คะทุกคน ข้อยก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมอยู่ดอกค่ะ <laughs> เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมอ่าอ่าก๊อบปี้ <laughs> เป็นมือสองน่ะค่ะแต่ข้อยมาทีแรกนะอ่าซื้อยี่สิบโครนเองน่ะค่ะ แต่ว่ามันเป็นของก๊อบปี้นะคะ <laughs> ข้อยไปอ่าอ่าหม้องเขาอ่าหม้องเขาขายของมือสองน่ะค่ะมันจะเป็นตลาดเปิดท้ายขายของคือบ้านเรานี่ล่ะค่ะ เขาก็จะเอามาวางขายข้อยก็เลยน่ะถามเบิ่งว่าราคาเท่าใด เขาว่ายี่สิบว่าซั้นยี่สิบโครนข้อยก็เลยซื้อน่ะค่ะทุกคน เวลาที่ข่อยใส่อ่าอ่ากระเป๋าก๊อปปี้แบรนด์เนมมันนี่นะคนก็จะเข้าใจว่าข่อยใส่ของแท้นะคะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าข่อยน่ะก็บ่เคยใส่หรอกค่ะข่อยเคยใส่เทื่อหนึ่งตอนที่ไปเที่ยวอ่าเดนมาร์กโดนแล้วล่ะค่ะอ่าแล้วเวลาข่อยถ่ายรูปน่ะลงเฟซเขาก็จะว่าป๊าดคือได้กระเป๋าหลุยส์แบรนด์เนมแต่ว่าซั่นข่อยคือจะหัวอยู่ค่ะข่อยซื้อยี่สิบโครน ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย